ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับวันนี้ครับก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับรถชนกันนะครับข้อเท็จจริงในคดีนี้เป็นแบบนี้นะครับก็คือว่าจำเลยนะครับเขาเนี่ยขับรถนะครับในช่องทางเดินรถของจำเลยนะครับซึ่งช่องทางเดินรถที่จำเลยขับเนี่ยมีสามช่องทางเดินรถนะครับก็จะมีช่องทางที่หนึ่งช่องทางที่สองจำเลยเนี่ยนะครับขับรถเนี่ยอยู่ในช่องทางที่สามขับรถนะครับก็มาด้วยความเร็วนะครับแล้วจำเลยนะครับขับรถเนี่ยในลักษณะหน้าหวาดเสียวนะครับก็พยายามจะแซงรถคันหน้านะครับซึ่งรถคันหน้าเนี่ยอยู่ในช่องทางเดินที่สองนะครับจำเลยเนี่ยแซงรถคันหน้าจากช่องทางเดินที่สามไปช่องทางเดินที่สองแล้วนะครับแล้วก็แซงเนี่ยเข้าไปในช่องทางเดินที่หนึ่งด้วยนะครับพอแซงแล้วนะครับจำเลยเนี่ยพยายามเนี่ยเบี่ยงรถกลับมานะก็พยายามจะกลับมาเนี่ยช่องทางเดินที่สองแล้วพยายามจะกลับมาเนี่ยในช่องทางเดินรถที่สามขับรถในลักษณะอย่างนี้นะครับซึ่งสร้างความน่าหวาดเสียวนะครับให้กับคนที่ใช้รถใช้ถนนเลยนะครับรถเนี่ยนะครับเสียหลักนะครับไปชนกับรถคันหน้านะครับอยู่ในช่องทางเดินรถที่สองเนี่ยนะครับแล้วรถของจำเลยนะครับแฉลบนะครับตกลงคูเกาะกลางถนนเนี่ยนะครับแล้วก็ไปประสานงานนะครับกับรถนะครับสวนทางมาในเลนของฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นเหตุให้ไปชนประสานงานนะครับแล้วก็ไปชนกับรถอีกคันหนึ่งนะครับรถกระบะนะครับก็ที่ขับรถสวนมาตามทางปกติเป็นเหตุให้มีผู้ตายเนี่ยนะครับถึงแก่ความตายด้วยนะครับแล้วก็ในรถกระบะเนี่ยนะครับเขานั่งกันมาเก้าคนนะครับมีผู้โดยสารในรถด้วยนะครับก็หนึ่งในนั้นเนี่ยเสียชีวิตเลยนะครับคนเนี่ยนอกจากจะมีคนเสียชีวิตแล้วเนี่ยในรถกระบะเนี่ยนะครับก็ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสทีนี้ครับทางพนักงานสอบสวนนะครับท่านก็รวบรวมสำนวนนะครับส่งสำนวนเนี่ยให้กับทางพนักงานอัยการพนักงานอัยการเนี่ยนะครับท่านเนี่ยยื่นฟ้องจำเลยในคดีเนี่ยนะครับก็ประมาทนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตายแล้วก็ประมาทนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับอันตรายสาหัสแล้วก็ฟ้องในข้อหาประมาทนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายคดีเนี่ยครับพนักงานอัยการเนี่ยนะครับพอท่านยื่นฟ้องต่อศาลแล้วนะครับผู้เสียหายเนี่ยนะครับก็ได้มายื่นคำร้องนะครับเนื่องจากเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของผู้ตายนะครับแล้วก็เป็นภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายของผู้ตายเดี๋ยวเรามาดู นะครับว่าถ้าเหตุการณ์นะครับเกิดขึ้นในลักษณะอย่างที่ทนายอ้อนำเรียนเนี่ยนะครับข้อเท็จจริงเนี่ยออกมาในลักษณะอย่างเงี้ยนะครับศาลเนี่ยนะครับท่านเนี่ยจะให้ความเป็นธรรมเนี่ยกับทั้งสองฝ่ายในคดีนี้อย่างไรก่อนอื่นนะครับที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงในคดีนี้แล้วเราเนี่ยจะเข้าไปดูคำวินิจฉัยของศาลท่านนะครับทนายอ้อนะครับก็อยากนำเรียนนะครับอยากให้ท่านเนี่ยเข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับคดีเนี่ยครับศาลท่านเนี่ยหยิบยกประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยนะครับขึ้นมาปรับใช้เลยนะครับก็อยู่ในมาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับมาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดเนี่ยวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต้องระวางโทษจำคุกนะครับไม่เกินสิบปีและปรับเนี่ยไม่เกิน สองแสน บาทมาตราสามร้อยวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นรับอันตรายสาหัสต้องระวางโทษจำคุกนะครับไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับคดีนี้ครับศาลท่านยังหยิบยกมาตราสามร้อยเก้าสิบด้วยนะครับมาตราสามร้อยเก้าสิบเนี่ยวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นรับอันตรายแก่กายหรือจิตใจต้องระวางโทษจำคุกนะครับไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับคดีเนี่ยครับนอกจากจะมีประมวลกฎหมายอาญาเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะครับศาลท่านเนี่ยหยิบยกประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยเข้ามาปรับใช้กับในคดีนี้ด้วยนะครับศาลเนี่ยนะครับท่านเนี่ยหยิบยกมาตราสามสิบของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับมาตราสามสิบเนี่ยวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าคดีอาญาใดซึ่งพนักงานอัยการยื่นฟ้องต่อศาลแล้วผู้เสียหายนะครับจะยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ในระยะใดระหว่างพิจารณาก่อนศาลชั้นต้นพิพากษาคดีนั้นก็ได้มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบสามทวิปวิอาญานะครับวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับห้ามมิให้อุทธรณ์คำพิพากษาศาลชั้นต้นในปัญหาข้อเท็จจริงในคดีซึ่งอัตราโทษอย่างสูงตามที่กฎหมายกำหนดไว้ให้จำคุกนะครับไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเว้นแต่กรณีในต่อไปนี้ให้จำเลยอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงได้อนุหนึ่งนะครับจำเลยต้องคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุกหรือให้ลงโทษกักขังแทนโทษจำคุกนะครับอนุสองนะครับจำเลยเนี่ยต้องคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุกแต่ศาลรอการลงโทษไว้อนุสามนะครับศาลพิพากษาว่าจำเลยเนี่ยมีความผิดแต่รอการกำหนดโทษไว้หรืออนุสี่นะครับจำเลยเนี่ยต้องคำพิพากษาให้ลงโทษปรับเกิน หนึ่งพัน บาทนะครับคดีเนี่ยครับศาลท่านเนี่ยยังหยิบยกพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศ สองพั พันห้าร้อยยี่สิบสอง เข้ามาปรับด้วยนะครับในมาตรา สี่สิบสาม นะครับมาตรา สี่สิบสาม เนี่ยวางหลักเอาไว้แบบนี้เลยนะครับห้ามมิให้ผู้ขับขี่ขับรถนะครับอนุหนึ่งนะครับในขณะหย่อนความสามารถในอันที่จะขับนะครับอนุสองนะครับในขณะเมาสุราหรือเมาของอย่างอื่นนะครับอนุสามนะครับในลักษณะกีดขวางการจราจรอนุสี่นะครับโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินนะครับอนุห้าในลักษณะที่ผิดปกติวิสัยของการขับรถตามธรรมดาหรือไม่อาจแลเห็นทางข้างหน้าหรือด้านหลังด้านหนึ่งด้านใดนะครับหรือทั้งสองด้านได้พอแก่ความปลอดภัยหรือไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของผู้อื่นนะครับอนุหกนะครับค่อมหรือทับเส้นหรือแนวแบ่งช่องเดินรถเว้นแต่เมื่อเปลี่ยนช่องเดินรถเลี้ยวรถหรือกลับรถนะครับอนุเจ็ดนะครับบนทางเท้าโดยไม่มีเหตุอันสมควรเว้นแต่รถลากเข็นสำหรับทารกคนป่วยหรือคนพิการนะครับอนุแปดนะครับในลักษณะที่เห็นได้ว่าไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตหรือร่างกายของผู้อื่นนะครับอนุเก้านะครับในขณะใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่เว้นแต่การใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่โดยผู้ขับขี่เนี่ยไม่ต้องถือหรือจับโทรศัพท์เคลื่อนที่นั้นทั้งนี้ตามที่ผู้บัญชาการแห่งชาติประกาศกำหนดนะครับและก็คดีเนี่ยครับศาลเนี่ยนะครับท่านยังหยิบยกมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดของพระราชบัญญัติจราจรเนี่ยเข้ามาปรับด้วยนะครับมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตราสามสิบห้ามาตราสี่สิบสามอนุสามอนุสี่อนุหกหรืออนุเจ็ดนะครับมาตราสี่สิบห้ามาตราสี่สิบหกมาตราสี่สิบเจ็ดมาตราสี่สิบแปดมาตราห้าสิบสามมาตราหกสิบห้าวรรคหนึ่งหรือมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับต้องระวังโทษปรับตั้งแต่สี่ร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับคดีเนี่ยครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการที่จำเลยนะครับประมาทเนี่ยเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตายและได้รับอันตรายสาหัสเนี่ยนะครับและอันตรายแก่กายนะครับคดีเนี่ยครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยตัดสินเอาไว้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเมื่อโจทก์เนี่ยฟ้องจำเลยขอให้ลงโทษตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับมาตราสี่สิบสามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ด สามร้อย สามร้อยเก้าสิบและโจทก์ร่วมทั้งสามนะครับยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการโดยระบุคำร้องว่าบนะครับและปเนี่ยบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของดาบตำรวจรอนะครับโดยนเนี่ยมารดานะครับและนเนี่ยเป็นภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายของดาบตำรวจรอนะครับจึงเป็นกรณีที่โจทก์ร่วมทั้งสามนะครับในฐานะผู้สืบสันดานและภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้ตายนะครับซึ่งเป็นผู้เสียหายและเป็นผู้มีอำนาจจัดการแทนผู้เสียหาย ยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการในข้อหากระทำโดยประมาทนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายการที่ศาลชั้นต้นนะครับมีคำสั่งให้โจทก์ร่วมทั้งสามเนี่ยเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการเฉพาะข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสและอันตรายแก่กายจึงไม่ถูกต้องนะครับและเมื่อโจทก์ร่วมทั้งสามเนี่ยสามารถเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการในข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด แล้วนะครับซึ่งมีระหว่างโทษจำคุกเนี่ยไม่เกินสิบปีและปรับเนี่ยไม่เกิน สองแสน บาทโจทก์ร่วมนะครับทั้งสามเนี่ยจึงมีสิทธิ์อุทธรณ์คัดค้านคำพิพากษาศาลชั้นต้นในปัญหาข้อเท็จจริงนะครับให้ไม่รอการลงโทษจำเลยได้โดยไม่ต้องห้ามตามปวิอาญานะครับมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบสามทวิและเมื่อคดีเนี่ยขึ้นมาที่ศาลฎีกาแล้วเนี่ยจึงเห็นสมควรสั่งให้ถูกต้องโดยไม่จำต้องย้อนสำนวนเนี่ยให้ศาลชั้นต้นเนี่ยสั่งใหม่นะครับคดีเนี่ยครับโจทก์เนี่ยซึ่งเป็นพนักงานอัยการเนี่ยนะครับท่านเนี่ยยื่นฟ้องคดีต่อศาลเนี่ยนะครับฟ้องเนี่ยขอให้ลงโทษตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราสี่สิบสามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยมาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับสามร้อยและและก็มาตราสามร้อยเก้าสิบนะครับคดีเนี่ยครับจำเลยนะครับให้การรับสารภาพในระหว่างพิจารณานะครับเด็กหญิงบอนะครับและเด็กชายปอเนี่ยโดยนางนอเนี่ยผู้แทนโดยชอบธรรมนะครับและนางนอเนี่ยยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์นะครับศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยอนุญาตเฉพาะข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสและอันตรายแก่กายโดยให้เรียกเด็กหญิงบอเด็กชายปอและนางนอว่าโจทก์ร่วมที่หนึ่งที่สองที่สามตามลำดับนะครับคดีนี้ครับศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยพิพากษาว่าจำเลยนะครับมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ด สามร้อย สามร้อยเก้าสิบพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราสี่สิบสามอนุสี่นะครับหนึ่งห้าเจ็ดการกระทำของจำเลยเนี่ยเป็นกรรมเดียวนะครับเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบนะครับจำคุกสี่ปีนะครับและปรับเนี่ย หกหมื่น บาทนะครับจำเลยเนี่ยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณานะครับมีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเจ็ จ็ดสิบแปด กึ่งหนึ่งนะครับคงจำคุกสองปีปรับ สามหมื่น บาทนะครับโทษจำคุกนะครับให้รอการลงโทษไว้มีกำหนดสองปีนะครับให้จำเลยเนี่ยไปรายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติสี่ครั้งภายในกำหนดหนึ่งปีนะครับตามที่พนักงานคุมประพฤติกำหนดให้จำเลยนะครับกระทำกิจกรรมบริการสังคมหรือสาธารณประโยชน์ตามที่พนักงานคุมประพฤติเนี่ยเห็นสมควรเนี่ยเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ห้าสิบหก หากจำเลยไม่ชำระค่าปรับนะครับให้จัดการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ยี่สิบเก้า สามสิบ คดีเนี่ยครับโจทก์ร่วมทั้งสามเนี่ยยื่นอุทธรณ์ขึ้นมาสู่ศาลอุทธรณ์นะครับคดีเนี่ยครับศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งเนี่ยท่านเนี่ยพิพากษาแก้เป็นว่าไม่ปรับนะครับและไม่รอการลงโทษนอกจากที่แก้เนี่ยให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นคดีเนี่ยครับจำเลยเนี่ยยื่นฎีกาขึ้นมาสู่ศาลฎีกานะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับศาลฎีกานะครับท่านจะวินิจฉัยคดีนี้และให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายในคดีนี้อย่างไรนะครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยวินิจฉัยว่าปัญหาที่จะต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยนะครับประการแรกมีว่าโจทก์ร่วมทั้งสามนะครับมีสิทธิอุทธรณ์คัดค้านคำพิพากษาศาลชั้นต้นได้หรือไม่เห็นว่าโจทก์นะครับฟ้องว่าจำเลยเนี่ยกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ดาบตำรวจประเสริฐนะครับถึงแก่ความตายโจทก์ร่วมที่หนึ่งและที่สองซึ่งเป็นผู้สืบสันดานนะครับกับโจทก์ร่วมที่สามเนี่ยซึ่งเป็นภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้ตายนะครับซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ยจึงเป็นผู้มีอำนาจนะครับจัดการแทนผู้เสียหายเนี่ยที่จะฟ้องจำเลยเนี่ยเป็นคดีอาญาได้นะครับเมื่อโจทก์ฟ้องจำเลยแล้วเนี่ยโจทก์ร่วมทั้งสามนะครับยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการโดยระบุคำร้องว่าเด็กหญิงบอนะครับและเด็กชายปอเนี่ยบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของดาบตำรวจประเสริฐนะครับโดยนางนอเนี่ยมารดาและนางนอนะครับภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายของดาบตำรวจประเสริฐนะครับจึงเป็นกรณีที่โจทก์ร่วมทั้งสามนะครับในฐานะผู้สืบสันดานและภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้ตายนะครับซึ่งเป็นผู้เสียหายและเป็นผู้มีอำนาจจัดการแทนผู้เสียหายนะครับยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการในข้อหากระทำโดยประมาทนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตายการที่ศาลชั้นต้นนะครับมีคำสั่งให้โจทก์ร่วมทั้งสามเนี่ยเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการเฉพาะข้อหากระทำโดยประมาทนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสและอันตรายแก่กายจึงไม่ถูกต้องนะครับและเมื่อโจทก์ร่วมทั้งสามเนี่ยสามารถเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการในข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สอง องร้อยเก้าสิบเอ็ด แล้วนะครับซึ่งมีระวางโทษจำคุกนะครับไม่เกินสิบปีและปรับนะครับไม่เกิน สองแสน บาทโจทก์ร่วมทั้งสามนะครับจึงมีสิทธิ์อุทธรณ์คัดค้านคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับในปัญหาข้อเท็จจริงให้ไม่รอการลงโทษจำเลยคดีนี้ได้นะครับโดยไม่ต้องห้ามตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบสามทวิแต่เมื่อคดีเนี่ยครับขึ้นมาที่ศาลฎีกาแล้วเนี่ยจึงเห็นสมควรสั่งให้ถูกต้องโดยไม่จำต้องย้อนสำนวนเนี่ยให้ศาลชั้นต้นเนี่ยมีคำสั่งใหม่นะครับปัญหานะครับที่จะต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยประการต่อไปว่าสมควรรอการลงโทษจำเลยหรือไม่เห็นว่าตามรายงานสืบเสาะและพินิจจำเลยนะครับได้ความว่าเหตุเกิดเนี่ยเนื่องจากจำเลยนะครับขับรถยนต์เนี่ยไปตามถนนนะครับซึ่งมีทางเดินรถเนี่ยเดียวเนี่ยโดยมีสามช่องทางเดินรถนะครับและล่องคันกลางเนี่ยกับทางเดินรถที่สวนทางนะครับจำเลยเนี่ยขับรถเนี่ยในช่องทางเดินรถที่สามนะครับนับจากทางซ้ายเนี่ยด้วยความเร็วประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรนะครับถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับและจำเลยเนี่ยต้องการแซงรถยนต์คันหน้าจำเลยนะครับจึงขับรถเนี่ยไปในช่องทางเดินรถที่สองและที่หนึ่งตามลำดับแล้วเปลี่ยนกลับเนี่ยเข้าช่องทางเดินรถที่สองและที่สามตามลำดับนะครับเป็นเหตุให้เฉี่ยวชนเนี่ยรถยนต์ด้านท้ายรถยนต์ในช่องทางเดินรถที่สองนะครับและด้านหน้าช่องทางเดินรถที่สามนะครับทำให้รถยนต์ของจำเลยนะครับตกลงไปในร่องกลางถนนแล้วกระเด็นข้ามไปเนี่ยในช่องทางเดินรถที่สวนมานะครับแล้วชนกับรถกระบะนะครับซึ่งมีคนขับและผู้โดยสารเนี่ยรวมเก้าคนกับรถยนต์อีกคันหนึ่งซึ่งผู้ที่ถึงแก่ความตายเนี่ยได้รับอันตรายสาหัสและอันตรายแก่กายนะครับเป็นผู้นั่งมาในรถยนต์กระบะส่วนรถยนต์คันอื่นๆนะครับไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บคงมีแต่รถยนต์นะครับที่เสียหายซึ่งได้รับการชดใช้จากบริษัทประกันภัยแล้วนะครับฝ่ายผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ยในรถกระบะเนี่ยได้รับการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับรวมเป็นเงินเนี่ยประมาณสามล้านสองแสนบาทนะครับระหว่างพิจารณาเนี่ยจำเลยนะครับนำเงินเนี่ยมาวางศาลเพื่อชำระให้กับผู้เสียหายนะครับจำนวนห้ารายเป็นเงินนะครับ สองแสน บาทและระหว่างฎีกานะครับจำเลยเนี่ยนำเงินเนี่ยให้กับทายาทของผู้เสียหายอีกสองรายนะครับรวมจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาทดังนั้นนะครับเมื่อพิเคราะห์ถึงพฤติการแห่งคดีนะครับประกอบกับการที่จำเลยนะครับพยายามชดใช้เงินแก่ฝ่ายผู้เสียหายนะครับเพื่อบรรเทาผลร้ายทั้งขณะเกิดเหตุนะครับจำเลยเนี่ยมีอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับอาศัยอยู่กับภรรยามีบุตรนะครับอายุสี่ปีและมารดาของภรรยาจำเลยนะครับและ มารดานะครับของภรรยาจำเลยเนี่ยทำงานประจำนะครับและนำรายได้เนี่ยมาเลี้ยงดูครอบครัวจำเลยนะครับไม่เคยกระทำความผิดและรับโทษจำคุกมาก่อนนะครับเหตุคดีนี้เป็นบทเรียนครั้งสำคัญในชีวิตของจำเลยและทำให้จำเลยนะครับต้องขับรถเนี่ยด้วยความระมัดระวังต่อไปซึ่งพนักงานคุมประพฤตินะครับก็รายงานว่าหลังเกิดเหตุนะครับจำเลยเนี่ยขับรถอยู่บ้างแต่นานๆครั้งและยังรู้สึกไม่สบายใจนะครับขณะขับรถจำเลยนะครับจึงน่าจะสำนึกถึงการกระทำความผิดการลงโทษจำคุกจำเลยสองปีนะครับโดยไม่รอการลงโทษเนี่ยจึงไม่เป็นผลดีแก่จำเลยและครอบครัวสมควรให้โอกาสจำเลยนะครับฎีกาจำเลยฟังขึ้นบางส่วนพิพากษาแก้เป็นว่าอนุญาตนะครับให้โจทก์ร่วมทั้งสามเนี่ยเข้าร่วมเป็นโจทก์นะครับในข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายด้วยและให้บังคับคดีตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับหากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หกหนึ่งศูนย์หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้ครับทางทีมงานทนายอ้อนะครับก็ได้นำเรื่องราวดีๆนำหลักกฎหมายดีๆนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรหรือในบางครั้งนะครับพยายามจะเรียกร้องกับคู่กรณีแล้วแต่คู่กรณีนะครับเพิกเฉยนะครับหรือพยายามเนี่ยจะเยียวยาให้ท่านน้อยเกินสมควรนะครับหรือคดีของท่านเนี่ยไม่มีความคืบหน้านะครับถ้าสมมติเกิดว่าท่านติดขัดปัญหานะครับก็อยากให้ลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานของเรานะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำนะครับสำหรับคนที่ขับรถนะครับแล้วรู้ตัวว่าเป็นฝ่ายประมาทนะครับท่านเนี่ยต้องรีบไปเยียวยาคนเจ็บเลยนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติเกิดว่าท่านมีรถนะครับท่านควรที่จะต้องซื้อประกันภาคสมัครใจนะครับติดรถเอาไว้เลยนะครับท่านเลือกความคุ้มครองนะครับชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกนะครับในวงเงินเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยสักหนึ่งล้านบาทวงเงินนะครับต่อคนนะครับต่อครั้งเนี่ยวงเงินสักสิบล้านบาทประกันในส่วนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับวงเงินเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยสักห้าล้านบาทวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อนะครับก็ได้นำเก็บสาระความรู้นะครับเรื่องราวดีๆมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆมาให้กับทีมงานของเราวันนี้ครับทางทีมงานทนายอ้อนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเราวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อนะครับขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ